สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาคุยกันสบายสบายสไตล์สมชายหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ เหงื่อแตกเหงื่อแตนก็ไม่มีอะไรก็พูดจากันตามภาษาชาวบ้านนี่แหละครับ ก็ได้ดูข่าว ออนไลน์โซเชียลบ้างก็บางทีก็ นึกขำๆอยู่นะครับ มีทั้ง ถ้าจะเอ่ยถึงขอเอ่ยท่านชื่อท่านก็ ทนายวันชัยท่านก็ได้โพสต์ เรื่องราวเกี่ยวกับ พรรคเพื่อไทย นะครับเกี่ยวกับ นายใหญ่นะครับดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตรนะครับ ก็ว่า ถ้าว่าถ้าตอนนี้เงื่อนไขมันก็ต้อง ใช้บริการพรรคเพื่อไทยล่ะครับเพื่อที่สกัดก้าวไกล แล้วก็ดูข่าวโซเชียลต่างๆที่ เป็น พันธุ์แท้ของเหลืองพันธุ์แท้นะครับ ถึงแม้ว่าที่ เหลืองกับแดงเฉพาะแดงทักษิณนะครับ มาจับไม้จับมือกันแล้วก็ยังมี หลายส่วนหลาย พวก อนุรักษ์นิยมสุดขั้วสุดโต่งนั่นแหละครับ ก็ออกมาเคลื่อนไหว ในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นโฆษณาชวนเชื่อก็ได้ที่จะออกมาเรียกร้องการปฏิวัติรัฐประหารให้เกิดขึ้น เอาผมคิดข้อคิดง่ายๆนะครับ ถ้า ทหารอยากจะปฏิวัติมันไม่ยากเลยครับ ไม่ต้องไป ลงทุนที่จะ พูดกันตามภาษาชาวบ้านเนี่ยครับคุยกันสบายๆ ก็ไม่ต้องจำเป็นที่จะสกัดพรรคก้าวไกล มีการยุบพรรคตัดสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นล่ะครับก็ให้พรรคก้าวไกลที่ละ มาเป็นรัฐบาลนะครับมันไม่ยากเลยนะครับถ้าจะให้มีการ รัฐประหารนะครับนี่เขาก็พยายามหลีกเลี่ยง นะครับเพราะว่าการรัฐประหารมันทำให้ประเทศชาติเรา หยุดการเจริญเติบโตและก็นานาประเทศสากลที่เจริญแล้ว เขาก็ไม่มีการยอมรับนะครับก็มีการบอยคอต นะครับ โดยเฉพาะ องค์การสหประชาชาตินะครับแล้วก็ทาง ยุโรปเขา แน่นอนเขาไม่เอาการปฏิวัติรัฐประหารแน่นอนนะครับผม คิดง่ายๆแค่นี้ละครับ นะครับ พรรคเพื่อไทยนี้ก็ เขาก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกับทหารนะครับแม้กระทั่ง สื่อที่ อาจจะว่าโฆษณาชวนเชื่อก็ได้นะครับที่ว่า story story ต่างๆที่ในรายการ โซเชียลออนไลน์ในโทรศัพท์นะครับออกมาโจมตีว่า ทหารไม่พอใจเรื่อง การซื้อเรือดำน้ำ นะครับว่าอย่างไงก็ต้องซื้อนะครับ เพราะว่ามันเป็นงบทหารโดยตรงทหารเรือนะครับ แต่ตามที่ทราบข่าวมาก็คือว่า ทางประเทศจีนนะครับรัฐบาลจีนจะ เดินทางเข้ามาพบกับ อาจจะพบกับนายกรัฐมนตรีหรือว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมบิ๊กทินเรานี่แหละครับ นะครับตามข่าวก็บอกว่า เรือลำแรก ที่ใช้เครื่องยนต์จีน อาจจะรอถึงสี่ปีจึงจะได้นะครับผม อันนี้ก็ว่ากันไปครับ เงื่อนไขที่จะทำให้ทหารไม่พอใจ ยังไงก็ เอาคิดกันง่ายๆครับ เรื่องดอกเตอร์ทักษิณกับ บ้านประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านจะโจมตีก็ขอให้โจมตี ทางฝ่ายรัฐบาลเก่านะครับซึ่งท่านก็เป็นองคมนตรีแล้วล่ะ ก็อยากจะไม่เอ่ยถึงที่ท่านได้ เป็นผู้สนองราชโองการนะครับ ให้อภัยโทษ จากแปดปีเหลือหนึ่งปีของนายใหญ่นะครับผม ก็ก็จุดนั้นล่ะครับแต่ว่าการที่มันมีฝ่ายต่อต้านอะไรออกมามากมาย มันก็มันก็มีเบื้องหลังล่ะครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับผม ท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศออกมาในที่ครม.เลยว่า เรื่องการปราบปรามยาเสพติดนะครับ ภายในเก้าสิบวันนะครับ ซึ่ง เมื่อ ที่ว่าทำไมนายก รัฐมนตรีจึง มีดาบมีการกระฉับกระเฉงแข็งแกร่งอย่างไวก็เพราะว่าสว ครบวาระไปแล้วไงครับ คือห้าปีเมื่อวันที่สิบ ที่ผ่านมานะครับผม ก็มันก็มีอะไรแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยยังไงก็ต้องเกาะกันอยู่นะครับไอ้เรื่องกัญชาที่จะมาเป็นยาเสพติดมันไม่ใช่ว่า มันต้องใช้เวลาอีกนานนะครับก็มีคณะกรรมการร่วมอำนาจต่างๆต้องพูดคุยกันอีกเยอะนะครับ ถ้า สมมุติว่า เขตการท่องเที่ยวนี้อาจจะมีพิเศษให้เฉพาะภูเก็ตพัทยาเกาะสมุยในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ให้ มีร้าน จำหน่าย ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับโดยเฉพาะสถาน ที่จังหวัดที่ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมันมีเยอะอยู่แล้วนะครับ มันก็ค่อยๆมันก็ต้องมีมาตรการออกไปไม่ใช่ว่า จะฟันตุ้มออกมาว่ากัญชา เป็นยาเสพติดแล้วก็ไม่มีมาตรการออกมา ต่างๆมากมายมันมีเยอะแล้วก็ คนที่ลงทุน ใน ทำสวนปลูกกัญชามาแล้วแล้วก็รัฐอุตสาหกิจชุมชน โดยเฉพาะที่บุรีรัมย์นั่นแหละครับ มันก็จะกระทบกระเทือนไปหมดมันก็ต้องมีมาตรการอะไรออกมาอย่างรัดกุมละครับไม่ไม่ต้องไป กระตกตกใจอะไรมากมายครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องยาเสพติดที่พูดไปแล้วว่าท่านนายก ให้พิจารณาว่าหนึ่งเม็ด ก็อาจจะเป็นผู้เสพหรือผู้ค้าก็ได้นะครับก็ขอให้ไปว่ากันที่ศาล นะครับอันนี้ก็ ก็เรื่องยาเสพติดก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่เท่าที่สังเกตแถวยุโรปหรือประเทศ ทางยุโรปอะครับ ทางสหรัฐหรือว่าเยอรมันในลักษณะนี้เขา จะไม่ได้จับประชาชนมาตรวจฉี่ในลักษณะนี้นะครับ เขาปล่อยให้ ความเป็นส่วนตัวของบุคคล มีสูงนะครับคือสิทธิส่วนบุคคลเขาสูง ใครอยากเสพก็เสพไปนะครับ อันนี้ ก็เราก็ คิดดูกันแล้วกันไม่เขาไม่ตัดปัญหา ว่าจะมาหาปลายทางอย่างของไทยไทยเรา นะครับ เขาจะตัดที่ต้นใหญ่ ต้นเหตุหรือว่าแหล่งจำหน่ายขนาดใหญ่ ในลักษณะนี้นะครับ อีกปัญหาหนึ่งก็น่าชวนพูดคุยขำๆกันนะครับว่าแดงแดงทักษิณอย่างนี้ออกมาให้ ให้ออกมาสื่อออนไลน์ว่า สามกีบก็สลิม ที่สองนะครับก็แทนที่เพื่อไทยจะเป็นสลิมกลายเป็นว่า พรรคก้าวไกลเป็นสลิมนะครับอันนี้ก็ผมก็ได้ดูของ พรรคก้าวไกลก็ส่วน ไม่ไม่ใช่ส่วนหัวของโดยเฉพาะ คณะก้าวหน้านะครับโดยเฉพาะคุณธนาธร อันนี้ก็ เราหรือว่าอาจารย์ปิยบุตรอันนี้เราก็มั่นใจแล้วก็มีประสบการณ์แล้วก็รู้รู้จริงรู้ลึก ส่วนก้าวไกลระดับสสธรรมดานี้ ก็ให้ข่าวให้อะไรมันก็เลยกลายเป็นสลิ่มนะครับ <laughs> มันก็น่าแปลกใจนะครับ จาก พรรคที่คนรุ่นใหม่ จะจะมาเป็นสลิ่มนี้มันก็มีความตลกขำขันอยู่นะครับอันนี้ที่ที่นักออนไลน์ <laughs> อย่างคุณ แล้วก็เอ่ยชื่อกันไปเลยก็ได้ครับนักออนไลน์เหมือนกันคุณเคสามถุยนี่ก็บอกว่า สามกีบก็เป็นสลิ่มนะครับอันนี้มันก็แปลกๆอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็อยากมาพูดคุยกับคนรุ่นใหม่นะครับจุดหลักๆนะครับ ก็ในฐานะที่พรรคเพื่อไทย ที่ข้ามขั้วไปนี้ ก็ เขาก็ค่อยๆทำค่อยๆคิด ค่อยๆปรับ กันปรับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าพรรคก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลคิดดูจะครับจะอยู่ได้ถึงปีไหมครับ ลองคิดดีๆนะครับ น้องๆคนรุ่นใหม่ที่หัวก้าวหน้าที่จะไปปฏิรูปกองทัพ แล้วก็ปรับโครงสร้างของประเทศนะครับโดยเฉพาะ ทุนผูกขาด นะครับ แค่ต่อไปนี้ เดี๋ยวก็ คอยดูหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ท่าน ทุกๆท่านก็จะได้เห็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยใต้ดิน เฉพาะหวยใต้ดินนี้ก็ รองลงจากยาเสพติด พอนายกประกาศเรื่อง เก้าสิบ วันต้องอ่าให้ให้เป็นรูปเป็นร่างให้มี รูปมาทำนะครับแค่นี้ก็จะเริ่มสะเทือนแล้วนะครับนะครับก็รู้ๆอยู่ว่า เราจะ ไปกล่าวหา อย่างข้าราชการสีกากีหรือสีเขียวโดยไม่มีหลักฐานอันนี้มันก็ใช่คนดีๆที่ทำงานก็เยอะนะครับแต่ว่าคนที่เอาพูดกันตรงๆอะทำมาหากินกับเรื่องนี้ไม่ใช่น้อยนะครับจะได้เห็นว่าไปดูประวัติต่างๆที่ ที่เป็นไม่ว่าจะสีกากีหรือสี ส่วนมากก็สีกากีนะครับที่ว่าร่ำรวยผิดปกติแล้วก็โดนยึดทรัพย์ไปส่วนสีเขียวนั้นก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ <laughs> ก็เราก็ค่อยๆพัฒนาไปละครับอย่าว่าให้ก้าวไกล มาเป็นรัฐบาล เนี่ยผมว่าไม่เกินหนึ่งปีนะอันนี้พูดจากใจจริงไม่ใช่เยาะเย้ยและถากถางนะครับ ก็ขนาดพรรคเพื่อไทย ข้ามขั้วไปแล้ว แล้วก็เอาเฉพาะส่วนหัวมาเป็น พวกเดียวกัน และยังมีส่วนหางที่ มีวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ไม่เป็นไรละครับอย่างคุณจตุพร นี้เราก็ยกให้เป็นกรณีพิเศษนะครับเพราะว่า เขาก็ต่อสู้มานานและอยู่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหลายวงการนะครับแต่การวิเคราะห์เราก็ต้องฟังนะครับแม้กระทั่งจิ้งจก ทัก นะครับเราก็ต้องฟังอันนี้คนมีประสบการณ์ พูดออกมาอะไรเราก็ฟังแต่ว่าไม่ได้จะไปขัดแย้งขัดอะไรเรามีดุลพินิจ นะครับในการรับฟังวิเคราะห์แยกแยะปัญหาต่างๆนะครับ ก็ อย่างว่านายใหญ่ก็โดนโจมตีจากสื่อเหลืองขวาจัดจริงๆว่าอหังการเกิมเหิม ในเป็น ผู้เป็นนักโทษอยู่แต่บังอาจไปพูดคุยกับ เกี่ยวกับต่างประเทศพม่าในชนกลุ่มน้อยหรือว่าทางนายกมาเลเซียอย่างนี้ ก็เขาก็กล่าวหารุนแรงอันนี้ก็เป็นธรรมดา ประชาธิปไตยมันวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยเฉพาะบุคคลสาธารณะ อันนี้เราก็ยอมรับกัน คนไหนจะพูดไปยังไงก็ช่างพูดไปเลย อยากคิดยังไง อยากบอกยังไงจะ ข่าวโจมข่าวโฆษณาชวนเชื่อยังไง ก็ก็พูดไป ประชาชนทุกวันนี้เขาวิเคราะห์และแยกแยะกันได้ แต่ก็มันก็มีขำๆอยู่นะครับ ที่แดงทักษิณบางท่านก็บอกว่า สามกีบเป็นสลิ่มเสียแล้วนะครับ อันนี้ก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับ หลังจากทำงาน เหงื่อแตกเหงื่อแตนมานะครับ เพราะว่าว่า เป็นพนักงานเทียบเท่าคนงานเลยนะครับ ทั้งสองที่ก็ยังไงก็ ก็ไม่มีอะไรละขอขอบคุณทุกท่านที่ รับชมชาวบ้านชาวบ้านสมชายคนธรรมดานี้แหละนะครับ ที่ออกมาพูดแบบบ้านๆเรานึกยังไงออกก็บอกอย่างนั้นแหละ ไม่ได้เตรียมสคริปต์ไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลอะไรมากมาย แค่ทำงานก็สุดๆแล้วนะครับ ก็ไม่อยากจะพูดมากแล้วครับ ขอแค่นี้ละครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่รับชมขอบคุณมากครับ กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม